ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สอง ที่เขตบริหารพิเศษมาเก๊า สาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทีมอันดับ สิบสี่ ของโลก ลงสนามพบกับโดมินิกัน ทีมอันดับ เก้า ของโลก ก่อนเจอกันในนัดนี้สาวไทยรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางไม่มีคะแนน จากการแพ้ สี่ นัดรวด ในขณะที่โดมินิกันอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง ส่วนสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนัดหลังสุด สาวไทยชนะเพียงหนึ่งเกมเท่านั้น เกมนี้โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนจัดผู้เล่นลงสนามประกอบด้วย ชัชชุออนม่วงศรีพิมพิชยากกลำ วิภาวีสีทอง หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีม ณัฐนิชาใจแสน และจิดาภานาหัวหนองตัวรับอิสระ ผลปรากฏว่าสาวไทยเล่นได้อย่างเฉียบขาดเอาชนะโดมินิกันไป สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ส่งผลทำให้ทีมสาวไทยเก็บ สาม คะแนนแรกได้ ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ สิบสาม ของตารางการแข่งขัน โดยนัดถัดไปสาวไทยจะพบกับฝรั่งเศสในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ทางนี้สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี